สวัสดีครับ ผมคือ ซี เอ็ม ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Sniper Elite V สอง ครับ ด่านนี้ผมมาเล่นด่านนี้ผมเพื่อจะมาฆ่าฮิตเลอร์ ด่านนี้ผมต้องเลือกปืนก่อนครับ อืม ผมชอบใช้ปืนนี้มากกว่า ปืนปืนกลมีแค่กระบอกเดียว อืม ปืนเก็บเสียงดีละ ชอบใช้ ระเบิดน้อยหน่า อืม ของพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นเลย งั้นเอาน้อยหน่ากับระเบิด กับระเบิดอีกหนึ่งอันนะครับ วางวางให้พวกเหยียบเล่น <laughs> งั้นเรามาเลิกกันดีกว่านะครับ โอเค ถือปืนพก วันนี้ ผมเจอคนแรกครับ เหยื่อคนแรก ที่จะถูกผมหักคอไก่ อื้อหือ เสียงยังกระถุงเลไงไม่รู้อะ โอเค โป๊ะหัวแตก อืม วิเสพเห็นก่อน โอเค ยังเหลือตัวหนึ่ง ทีนี้สไนด์สไนด์ เขาก็มา โอ้ ผมต้องการยิง โดนไส้ติ่ง อ้า ติ่งแตก ไม่ใช่ไส้ติ่งดิ เขาเรียกว่าโดนไต ไม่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  ต้องซูมห่างๆหน่อย ซูมห่างๆ โป๊ะ โอ้น้อยหนาน้อยหนา อือหือเรียกน้อยหนา โอ้ย รถไฟ นี่คือรถไฟที่สลับฮิตเลอร์ขึ้นไว้หนี อืม ดูลักษณะของรถไฟนี่ว่าแล้วเสียวจริงๆ โอเค เราจึงยิงทะลุ ยิงทะลุ สองตัว เออ ทะลุตูไปโดยตัว เจ๋ง เออ สไลด์ โอเค ตอนนี้เราต้องเดินไปที่ที่เทือกเขา ตอนนี้ผมกำลังเดินไปอย่างช้า
Passt auf Scharfschützen auf. Die Roten sind ein gerissener Haufen.
ๆขับเป่า เราต้องรีบวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป เฮ้ยเจอเจอผมเจอข้าศึก อืม ต้องเบิ้ลสอง อืม เจอละเบิ้ลสองโป๊ะ ทะลุ เออ โดนตัว อุ้ยพลาด เออโดนหัวใจ โอ้ยมัน อืม โดนกำบาล โอ้เย่เราจะขึ้นไปข้างบน วัด โอ้ยเฉียว อืม เข้าตา กรรมการมากๆ อึ๊บ เรากำลังปีนขึ้นไป อึ๊บ เรากำลังปีนขึ้นไป โอเค โดของก่อน แล้วก็เติมกระสุน ครับตอนนี้เราต้องใช้กระสุนเยอะมาก อ่าครับ ไหน มาแล้วครับ อืม
Mein Führer, wir beladen nun die Lastwagen.
ฮิตเลอร์ครับ ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์หน้าเฮี้ยนมากครับวันนี้ อืม เปิดฉากให้ยิงถังน้ำมัน โป๊ะ จุดสี่เหลี่ยมนั่นคือ เอสี่เหลี่ยมนั่นก็คือฮิตเลอร์นะครับ เราต้องยิงฮิตเลอร์ก่อน ก่อนที่มันจะขึ้นรถไฟได้ อืม เออ เข้าบองแกง เออ ดังเพราะดี อืม เฮ้ย ยิงไม่ทัน โอ้ย มั่นจัง เออ อุ้ย หนังเหนียว หนังเหนียวมาก ขยับละ เฮ้ย ฮิตเลอร์นี่หลบเก่งเก่ง โอเคออกมาออกมา อืมนี่ พลาดเป้าได้ไงอ่ะ อืม เออปอด รู้สึกว่าปืนกลจะแม่นกว่าสไนป์อีกแล้วเนี่ย อืม โอ้กลางกระบาล อืมเออโป๊ะซ้ำอีกที ผมต้องยิงฮิตเลอร์ได้ จะเริ่มขยับยางจะเริ่มขยับยาง โดนเต็มเต็ม โดนตูด อ่ะเฮือ อ่า <laughs> ในสุดมันก็ตาย ตายอย่างน่าหื่นมาก ไอ้นี่ก็ทำหน้าสะใจ <laughs> ในยิงฮิตเลอร์ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ